นะคะจะอยู่ด้านหลังเวทีนะคะ ใครที่รู้สึกเมื่อยก็นั่งพักก่อนได้ค่ะ
แล้วที่มันมาแบ่งเป็นสี่ส่วน แต่ที่ป่า ที่อะไรนะ
อยาก จะมุ่งเน้นค่ะให้ประชาชนในพื้นที่ของเรานั้นได้มีน้ำในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ไว้เนี่ยครับ ถ้าไปที่เราวางพวกน้ำไปเนี่ยมันก็ วางไปวางมันข้าว
กิจกรรมครั้งนี้จะเป็นการร่วมปลูกหญ้าแฝกค่ะ ซึ่งจุดแรกนะคะ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายชัชวาลปัญญาส่งของการจัดงานในครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ผมนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการ เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีรอบอ่างเก็บน้ำ และก่อสร้างแหล่งน้ำ และมุ่งเน้น ให้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐ สี่กระทรวงก็คือ กระทรวงกลาโหมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สองสายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและขอกราบขอบพระคุณ พี่น้อง ข้าราชการขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ เจ็ดสิบสอง สายน้ำสู่การจัดการทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืนค่ะ ช่างภาพนะคะจะเก็บภาพด้านบนเวทีค่ะจะเป็นในส่วนของท่านรอง
กิจกรรมโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ โดยกรมชลประทานนะครับได้น้อมนำพระราชปณิธาน สืบสาน รักษาและต่อยอด
อาคารประกอบที่กำลังดำเนินการก่อสร้างค่ะ
พระภากรคุณเป็นอย่างสูง
น้ำ รอบคลองอ่างเก็บน้ำ กำจัดสิ่งกีด
ถือเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นการเริ่มต้นโครงการ และดำเนิน ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วนที่เข้าร่วม ประสงค์ทุกประการ นี้
ค่ะ
พี่ไก่ใครจะไม่พี่ไก่นั่งไง
มันจะมันจะเป็นมันจะ
สั่ง
ไป
ตั้งเบิกนั่นเอาไปทำมัน
เราไม่ถ่ายเป็นคลิปไปใช่ไหม
มีแต่การภาพพจน์